สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับโมช่องโมมากิน ชาแนลนะคะ หลายคนสงสัยนะคะว่า เอ๊ะ นี่กล่องอะไรนะคะ นี่ค่ะ เป็นกล่องสุ่มพิมรี่พายนะคะ เมื่อวันที่ 11 11 ที่ผ่านมาค่ะ เป็นกล่องสุ่มเครื่องสำอางนะคะ วันนี้โมก็มาไลฟ์สดกับแม่ค่ะ สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ให้แม่มาช่วยแกะกล่องด้วยนะคะ ข้างในเป็นสินค้าที่เป็นเครื่องสำอางค่ะ ราคา 11 11 บาท เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง บอกไว้ก่อนนะคะ ค่าส่ง 111 บาทค่ะ แล้วก็ทั้งกล่องเนี้ย 200 บาทนะคะ นี่ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะคะ ตื่นเต้นมาก
รวมค่าจัดส่งแล้ว331 บาท
รวมค่าจะส่งแล้ว 331 บาทค่ะ เดี๋ยวขึ้นราคาอีกทีหนึ่งนะคะ แกะเลยทาดานชานชาดานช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 าดานทอนทอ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 นทอนเอาแม่แกะมั้งค่ะทาดานทอนทาดานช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 านทาดานทอน
นี่เลยนะคะ
อุ้ยกล่องสุ่มจะมีอะไรบ้างนะ เครื่องสำอาง 11 11อะแม่ คือ เครื่องสำอางมันราคาแพงอยู่แล้วนะ แล้ว 11 11 นี่มันคืออะไรอะ โอ้ เห็น bubble แล้ว
ใครอยากรู้บ้างคะเป็นอะไรบ้าง
อุ้ยเขาห่อมาอย่างดีเลย นี่ เขาห่อมาอย่างดีเลยค่ะ แบบใส่ bubble มาอย่างนี้เลยนะอ่ะ เรามาแกะกันเลยค่ะ มีอะไรบ้างคะ นี่โอ้ พัน bubble มาอย่างหนาเลยนะ คือแบบดีอ่ะ โอ้โห อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อ้าวหมดแล้ว หมดแล้วค่ะ นี่ เรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง เอาอันนี้ก่อนดีกว่านะแม่เนาะ
อันนี้ก่อนเลยค่ะ
เปิดเลยค่ะ แต่แม่ช่วยบอกหน่อยนะคะว่าคืออะไร แม่หนูนะคะ เป็น ช่างเสริมสวยนะคะ นี่ต้องขอบอกไว้ก่อน
โอ้ย
นะคะ เดี๋ยวให้แม่แนะนำเลยก่อนว่าแต่ละอย่างเนี่ยอะไรบ้าง ว้าว นี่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  มา เอาเริ่มเลยค่ะแม่ขา เอาเริ่มจากอะไร
เออจะเริ่มจาก
อุ้ยนี่ก่อนนะ นี่อะไรอ่ะ เนี่ย
มาดูสิคะ
เปิดดูเลย เฮ้ย อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ อันนี้ค่ะแม่อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อ๋อ ที่นี่ไงแบบว่า จิ้มครีมรองพื้นนะคะแม่ จิ้มครีมรองพื้นแล้วก็มาทาหน้าอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ไม่รู้เขาทาเอาสามเหลี่ยมเข้าหรือว่าเอางี้เข้า ใครรู้เม้นหน่อยนะคะ <laughs> ไม่ค่อยได้ใช้ นี่ 11 11 บาท นี่ค่ะ อ่ะอย่างต่อไปกันเลยค่ะแม่ แม่คะ
เออเราจะเริ่มที่อันไหนคะ
ได้เยอะนะเนี่ย
จะเอา
อันนี้อะไรอ่ะ
ลิ
ลิป
ปสติกก่อนดีไหมคะ
ฮะ
ใช่ไหม
ลิปสตุก
ลิปสติกค่ะ
อ๋อลิปสติก ไหนคะ โห เป็นลิปสติก เป็นแบบเนื้อ matte ปะ ลองทาก่อนเนาะ อุ้ยสีสวยค่ะแม่ ชอบสีนี้พอดีเลย เป็นสีแบบ นี่สีส้มอิฐอะนี่ค่ะ เป็นสีส้มอิฐนะคะ สวย คุ้มอยู่นะเนี่ย ดูดิ ถ้าอันนี้มันถ้าไปซื้อตลาดก็คือ89ค่ะแม่ เนี่ย89อย่างต่อไปกันเลยค่ะ โอ้โห บรัชชอน
ปัดเขียวอ่อนนะ
แปรงปัดแก้มนะคะ อันนี้คุ้ม อันนี้บอกเลยคุ้ม ชิ้นละ11 บาท คุ้มมาก อุ้ย นี่ค่ะ แปรงปัดแก้ม ไหนแม่ลองปัดหน่อยค่ะ เนี่ยเดี๋ยวช่างเสริมสวยทำให้นะคะ คุ้มแค่ได้นี้คุ้มแล้ว ชอบมากค่ะ แปรงใหญ่ด้วย อย่างต่อไปเลยค่ะแม่ อะไรคะ
ดินสอเขียนคิ้วค่ะ
โอ้โห ดินสอเขียนคิ้วนี่
ดินสอเขียนคิ้วพร้อม
มีที่แบบว่าแปรง
แปรง ปัดแล้วก็
แปรงคิ้ว หวีคิ้ว
หวีคิ้ว
นี่อันนี้ก็คุ้มนะ สีน้ำตาลเข้มนะแม่เนาะ ละมุนนะ
แปรงเกลี่ยให้ดูซอฟ
ค่ะ
ปลายคิ้วจะได้หวานหวาน
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นด้านหวีนะคะหวี นี่ค่ะหวี หวีลงไปโอ้โห นี่เติมนิดนึง
<laughs> โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
อย่างต่อไปกันเลยค่ะ
อันนี้ก็เป็น
ที่เขียนคิ้วเหมือนกัน
ที่เขียนคิ้วเหมือนกันดินสออันนี้สีน้ำตาลเข้ม
สีน้ำตาลเข้มเนาะสีน้ำตาลเข้มสวยมากๆเลยค่ะ ว้าว แล้วก็มีสองด้านนี่ มีสองด้าน เป็นแปรงปัดเหมือนกันเนาะ
อันนี้ก็
เป็นแปรงปัด ละมุนละมุนละมุน สุดยอดคุ้ม คุ้ม ชอบค่ะ ชอบ สุดยอด
โอ้โหนี่เป็น 2 in 1 เลยค่ะ
อุ้ย ลิปสติก เป็นลิปแบบว่า เป็นลิปใสๆนะแม่เนาะ แล้วก็แบบมีวิ้งวิ้งด้วยอ่ะ
ใช่ นี่
โอ้โห สวยค่ะ ชอบอ่ะ
ลอง
อ่ะ ลองเลยค่ะ หอมด้วยค่ะแม่ เป็นกลิ่นผลไม้ กลิ่นผลไม้ มีสองด้านเลยค่ะนี่ มีสีส้มกับสีแดงนะคะ นี่
เปิดสีแดงเปิดสีแดงค่ะ
สองด้านเลย สองด้านเลย เปิดสีแดงนะคะ แม่บอกให้เปิดสีแดงด้วย ทาค่ะ ทาที่ไหนดีคะแม่ พอแล้ว แม่ของโมก็แดงอยู่แล้ว <laughs> นี่ค่ะ ถูกใจมาก
เต็มเต็มเต็ม
ลิปสติกเนื้อ
ลิปสติก
matte แม่ชูให้เพื่อนๆดูหน่อยค่ะ นี่ ชูอย่างนี้นะคะแม่ นี่ลิปสติกเนื้อ
อ่า
matte ค่ะ เป็นสีน้ำตาล
อ่ะมอง
นี่ค่ะ พอแล้วค่ะแม่ค่ะ สีสวย อ่ะ เดี๋ยวไปอย่างรวดเร็วเลยค่ะแม่อะไรต่อคะ
อันนี้ก็ลิปเหมือนกัน
ลิปเหมือนกัน อุ้ยสีสวย เป็นสีชมพูแบบโอรสโอรสอะแบบไม่ใช่อะชมพูแบบ
สีชมพูค่ะ อ่ะทาปากบน
ชมพูน้ำนมชมพู
ทาปากบน
พอค่ะ สวยมากเลยชอบสีนี้ ชอบสีนี้เออทำไมชอบทุกอันเลยอะโมชอบจังเลยอะ ที่เขียนคิ้วจ้า มีสองด้าน
อัน
มีสองด้าน
นี้แปรง
มีแปรงปัดคิ้วแล้วก็ที่เขียนคิ้วสีอะไรจ๊ะ หุยคือแต่ละอย่างนี่คือแบบ งานดีมากเลยนะคะ แล้วก็ได้สินค้าแบบใหม่แล้วก็แบบ คือไม่ได้รับความอันตรายอะเขาเรียกว่าไง เป็นสินค้าที่แบบ เป็นสินค้าที่มาตรงๆแหละ
นี่ก็ลิปอีกนะ
ลิปสติกสั้นๆนี่ก็ลิปมัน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 นะคะ
อันนี้เป็นสี เขากลัวว่า ปากพวกเราจะไม่แดงใช่ไหมคะ
อ๋อ ปากไม่แดงไม่มีแรงเดินนะจ๊ะ <laughs> เป็นลิปมันค่ะแม่ นี่อ่ะเดี๋ยวแกะเลยค่ะ นี่ค่ะเบบี ให้แม่แกะเลยนะคะ ลุ้นจังเลยว่าจะเป็นอะไรอ่ะ ชอบมากเลยค่ะ แบบกล่องสุ่มเนาะแบบ มันเป็นเขาเรียกว่าไงอ่ะ กล่องที่แบบว่า เราไม่ได้เลือกอะไรอย่างเงี้ย เลือกไม่ถูก เราก็เลยเลือกกล่องสุ่มมาเลย เดี๋ยวเขาสุ่มให้เลย ก็ถูกใจถูกใจจริงๆค่ะ ได้เยอะเลยมดขาค่ะ นี่เดี๋ยวให้ทุกคนดูนะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนดูนะคะว่าได้เยอะขนาดนี้แล้ว นี่ ชอบไหมคะ นี่
ชอบ
ลุ้นลุ้นลุ้นอีกอันหนึ่งว้ายอะไรอ่ะ
กี่ชิ้นแล้วอ่ะ
โหหลายชิ้นแล้วนะ
ต้องมี20ชิ้นอ่ะ
2 4 6 8 10 11 ชิ้นแล้ว
โอ้โห นี
โอ้ว้า
่
ว
ขนตาปลอม
โอ้ว้าวเทมาเลย นี่เทมาเลยว้าย
โอ้ย ถูกใจแม่มากเลยอ่ะ
คุ้มมาก อุ้ยได้นี้คือคุ้มมาก
นี่ก็ลิปโอ้โห
อันนี้ก่อนเลยค่ะ โอ้โห
นี่ขนตา
เป็นอายแชโดว์ใช่ไหมคะแม่
ใช่ค่ะอายแชโดว์
อายแชโดว์สีสวยมาก อันนี้เป็นขนตาค่ะ นี่ โอ้โห ชอบมากเลยค่ะ ดูดีราคา 11 บาท ถูกมากๆเลย คือมันใหญ่มากแล้วมันก็หลายสีมากๆเลยนะคะ ชอบจังเลยอ่ะอ้าย อย่างต่อไปค่ะ นี่เป็นที่ปัดแก้มจ้า มาคู่กันเลยจ้า มาคู่กันเลย
อ่ะ เปิดตรงไหนเนี่ย
ไหนคะ
เปิดตรงไหนเนี่ยเปิดไม่เป็นน่ะ
เปิดได้แล้ว
เปิดไม่เป็นนะคะ
เปิดได้แล้ว <laughs> ปัดแก้มเลยค่ะ
อ้าว ปัดแก้มก็มาเลยค่ะ
สวยมากนี่
โอ้โห
สีสวยมากค่ะ สวย
นี่อันนี้ก็มีปัดแก้ม
ปัดเลย สีสวย ปัดไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง อุ้ยเข้ากันอ่ะ เข้ากัน เอาเข้ากันเข้ากัน
ปัดให้แม่มั้ง
เอาแบบ ปัดให้แดงๆเลยนะคะ อีกข้างนึงค่ะ
พอแล้วค่ะเดี๋ยว
<laughs> อย่างต่อไปค่ะ โอ้ย งานเล็บก็มานะคะ ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะนี่ก็ปัดจะออน
เอาไม่ใช่งานเล็บเหรอ อ๋อที่ปัชออน ปัชออนแบบพกพาค่ะ
พกพาเล็ก
แปรงปัชออนแบบพกพา อันแน่ อันแน่ ถูกใจมากๆค่ะทุกคนค่ะ นี่ โอ้ ใกล้ครบ 20 ชิ้นแล้ว นี่นะคะ อ่ะ อย่างต่อไปเลยค่ะ อันนี้เอาแล้ว นี่ 1 2 อ๋อ ถ้ามีขนตาก็ต้องมีกาวด้วย เอานี่ไม่ใช่กาวนี่ อะไร เดี๋ยวช่วยกันแกะนะคะเบบี อันนี้อะไร อุ๊ย อันนี้อะไรอะ
ให้ทาย
อะไรเอ่ย
เนี่ยเปิดไม่ออก
ไปค่ะ นี้อะไรคะโอ้ย
จีนอายไลเนอ
อายไลเนอร์นะคะ
ร์ อ่ะ กรีดตา
นี่ค่ะ เดี๋ยวลองกรีดที่มือดีกว่า โอ้ยนุ่มมากค่ะแม่ โหย ของดีของดี นี่ค่ะ สวยมาก
สวยมากค่ะ
เลิศ อย่างต่อไปค่ะ
อันนี้คืออะไร
ลิปสติก อุ๊ย ลิปสติก อันนี้มีแบบ
อะไร
ไม่น่ารักอันหนึ่งนะคะ <laughs> หลุดออกมาค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราใส่ไปเหมือนเดิมนะ หมุนหมุน หมุนไม่ได้ด้วย หมุนยากด้วยค่ะ
เข้ามาตามนี้ลองทาสิคะถึงจะหมุนไม่ได้ก็ลองทา
เสียอันนึง เนี่ยมันหมุนไม่ได้ ทายังไงอะ อุ้ย
อุ้ย
<laughs> เป็นลิปมันอมชมพูค่ะแม่ ทาแล้วชมพูค่ะสีชมพู
สวยสวยสวยค่ะสวย
นี่นะคะ อันหนึ่ง ไม่เป็นไร เพราะ 11 บาท โอเคค่ะ ก็ได้ประมาณนี้เนาะ นี่มีแปรง เอ้ย มีขนตาด้วยค่ะ ชอบไหมคะแม่สุดยอดมากๆเลยค่ะ
ชอบค่ะ
ค่ะเพื่อนๆ ถ้าครั้งหน้านะคะ ชอบให้เปิดกล่องสุ่มแบบนี้นะคะ ช่วยคอมเมนต์แล้วก็ช่วยกดไลค์ให้โมหน่อยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะแม่เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ